มาพบกับเตนะคะในคลิปความรู้ที่เตแปลมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกดติดตามเตได้ทุกช่องทางเลยค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าวันนี้จะมีข้อมูลใด ๆ ที่น่าสนใจสำหรับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากเต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะเอ่อลงลึกเรื่องของนักประดิษฐ์ที่เป็นตำนานมากๆคนหนึ่งเลย คือ Nikola Tesla
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรามีข้อมูลจากสารคดีที่แบบโห ตามติดชีวิตเขาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ซึ่งเรื่องราวเขาซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆจริง ๆ ค่ะ
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาส่วนสำคัญสำคัญเอ่อนวัตกรรมความคิดที่มันล้ำยุคมากๆ แล้วก็ความซับซ้อนในตัวตนของเขาที่คนมักจะเรียกว่าอัจฉริยะผู้โดดเดี่ยว ออกมาให้เคลียร์ที่สุด
ค่ะ แล้วก็พยายามจะทำความเข้าใจด้วยนะคะว่าทำไมเรื่องของเขาเนี่ย อืม ยังน่าสนใจนั้นส่งผลถึงปัจจุบันได้ขนาดนี้ ลองมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มกันที่จุดกำเนิดเลยนะครับ เทสลาเกิดเอ่อกลางดึกเลย วันที่ สิบ กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ที่หมู่บ้านซิมมิเลียน ตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดออสเตรียฮังการี ตอนนี้ก็คือโครเอเชีย ครอบครัวเป็นชาวเซิร์บ คุณพ่อเป็นนักบวชออร์โธดอกซ์ครับ
แต่ว่านะคะคนที่มีอิทธิพลมากๆกับเขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคุณแม่ดูก้ามันดิชมากกว่าค่ะ คุณแม่เองก็มาจากครอบครัวนักบวชนะคะ แต่ว่าไม่ได้เรียนหนังสือเป็นแม่บ้าน
อ๋อครับ
แต่ฉลาดมากแล้วก็มีหัวคิดประดิษฐ์ชอบดัดแปลงเครื่องใช้ในบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ เทสลาเองเนี่ยถึงกับบอกว่าแม่เป็นนักประดิษฐ์ชั้นยอดเลยนะคะ
โห ได้เชื้อแม่มาเต็ม ๆ เลยสินะครับ ส่วนคุณพ่อมิลูตินนี่ก็เป็นนักวิชาการ มีห้องสมุดใหญ่โต แต่เดิมก็อยากให้ลูกเป็นนักบวชตามรอย
ใช่ค่ะ แต่เทสลาเนี่ยเขาฉายแววมาทางวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็กเลย โดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าเนี่ยค่ะ มีเรื่องเล่าว่าเขาเริ่มสนใจตอนเป็นรูปขนแมว ชื่อหมาซัก แล้วมันมีประกายไฟแปลบ
อ๋อ ไฟฟ้าสถิต
ๆ ใช่ค่ะ คุณพ่อก็อธิบายว่าเป็นการหลั่งของไฟฟ้าอะไรประมาณนั้น จากนั้นมาเขาก็แบบหมกมุ่นเลยค่ะ ชอบทดลองถอดนาฬิกาเล่น คิดเรื่องเครื่องบินอะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูเป็นเด็กช่างคิดช่างสงสัยนะครับ แต่เหมือนว่าชีวิตวัยเด็กเขาก็ไม่ได้ราบรื่นสักทีเดียว มีเรื่องสะเทือนใจด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีเหตุการณ์ที่พี่ชายเขาดานีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเกี่ยวกับม้า ซึ่งเทสลาเห็นเหตุการณ์นั้นพอดี อันนี้เป็นแผลในใจเขามาก ๆ เลยค่ะ
โห คงกระทบจิตใจน่าดู
มากค่ะ แล้วมันก็อาจจะส่งผลกับความสัมพันธ์กับพ่อด้วย ที่เหมือนจะเสียใจแล้วก็อาจจะผิดหวังที่ลูกชายคนเก่งไป แล้วตัวเทสลาเองก็มีอาการแปลก ๆ ด้วยนะคะ คือเห็นภาพหลอน แยกจินตนาการกับความจริงไม่ค่อยออก
ครับครับ ผมเคยอ่านเจอเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วมันส่งผลต่อบุคลิกเขาตอนโตยังไงบ้างครับ
ก็ อาจจะเป็นที่มาของนิสัยแปลกๆ หรือความกลัวหลายอย่างของเขานะคะ อย่างเช่น ไม่ชอบเห็นผู้หญิงใส่ต่างหูไข่มุก เกลียดเส้นผมคนอื่น กลัวเชื้อโรคมากๆ
จริงเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็หมกมุ่นกับการนับก้าว นับจำนวนช้อนส้อม หรือคำนวณปริมาตรอาหาร ต้องให้มันหารด้วย สาม ลงตัวเป๊ะๆอะไรแบบนี้ค่ะ
โห แปลกจริง ๆ ด้วย แต่เขาก็มีวิธีจัดการกับมันใช่ไหมครับ ไม่ได้ปล่อยให้มันครอบงำ
ใช่ค่ะ เขาได้แรงบันดาลใจจากนิยายเรื่องอาบาฟี ที่สอนเรื่องการควบคุมตัวเอง การเอาชนะใจตัวเอง เขาก็เลยเริ่มใช้พลังจินตนาการที่เข้มข้นมากๆของเขาเนี่ย ให้มันเป็นประโยชน์แทน
จินตนาการแบบไหนครับ
แบบว่าเขาสามารถเห็นภาพสิ่งประดิษฐ์ในหัวได้แบบสมบูรณ์เป๊ะๆเลยค่ะ ก่อนที่จะลงมือสร้างจริงซะอีก มีเรื่องเล่าว่าเคยช่วยนักดับเพลิงด้วยนะ มองแวบเดียวก็เห็นรอยหักเล็กๆ ในสายยางได้
สุดยอดเลย พอเข้าโรงเรียนนี่คือเก่งเลขมากเลยสิครับ
มากค่ะ ที่คาร์โลวอตส์นี่คือคำนวณแคลคูลัสในใจได้เลย แต่ว่าไม่ถนัดวาดรูปเลยนะ แล้วก็ยิ่งมาสนใจไฟฟ้าจริงจังตอนเจอครูฟิสิกส์ที่แบบชอบสาธิตการทดลองสนุก
แต่ก็มีอุปสรรคเรื่องสุขภาพเข้ามาอีก
ๆ ใช่ค่ะ ป่วยบ่อย ป่วยหนักด้วย ที่หนักสุดก็อหิวาตกโรค ตอนอายุ สิบเจ็ด นี่เกือบไม่รอดเลยค่ะ
ครับครับ ตอนนั้นเองที่เขาต่อรองกับพ่อเรื่องเรียนวิศวะใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขาบอกพ่อว่าถ้าหายป่วยเนี่ยขอไปเรียนวิศวะได้ไหม ไม่อยากเป็นนักบวชแล้ว คุณพ่อซึ่งก็กลัวจะเสียโลกไปอีกคนก็เลยยอมสัญญา
แล้วเขาก็หายจริง
หายราวกับปาฏิหาริย์เลยค่ะ พอฟื้นตัวพ่อก็ส่งไปพักฟื้นที่ภูเขาเกือบปี ช่วงนั้นล่ะค่ะที่เขาได้ปล่อยจินตนาการเต็มที่ คิดโปรเจกต์ใหญ่ ๆ อย่างท่อส่งของใต้น้ำหรือวงแหวนรอบโลก
ๆ แล้วก็ได้เรียนวิศวะสมใจที่กราชออสเตรีย
ค่ะ ปีแรกนี่คือแบบนักศึกษาตัวท็อปเลย ขยันมากเรียนหนักสุดๆ เช้ายันดึก อาจารย์ยังเป็นห่วงเลยค่ะ
แต่แล้วก็เกิดเรื่องพลิกผัน
พลิกเลยค่ะ ปี สอง ดันไปติดพนันค่ะ เล่นหนักมากเสียทั้งค่าเรียน เงินทุนหมดเลย ผลการเรียนก็แย่ลงเรื่อยๆ
อ้าว
สุดท้ายก็เรียนไม่จบค่ะ ต้องออกจากมหาวิทยาลัยปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด และยังต้องปิดบังทางบ้านอีก ช่วงนั้นลำบากมาก หนีไปทำงานเขียนแบบที่มาริบอร์ แต่ก็ยังไม่เลิกเล่นพนันอีกนะคะ จนโดนตำรวจจับส่งกลับบ้าน พ่อก็มาเสียจากนั้นไม่นาน
โห เป็นช่วงที่แย่มากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังโชคดีที่มีคุณลุงช่วยส่งเสียให้ไปเรียนต่อที่ปราก แต่ก็มีปัญหาเรื่องภาษาอีก แล้วก็ไปช้า เลยเข้าเรียนจริง ๆ ไม่ได้ ได้แค่ไปนั่งฟังบรรยายเอา
แล้วงานแรกของเขาล่ะครับ เริ่มต้นที่ไหน
งานแรกจริง ๆ จัง ๆ คือปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ ที่บริษัทโทรศัพท์ในบูดาเปสต์ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะ คือเขาเริ่มพัฒนาไอเดียเรื่องสนามแม่เหล็กหมุนกับมอเตอร์เหนี่ยวนำ
อ่าสองคำนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมครับสำหรับ เอ ซี
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เป็นหัวใจของระบบไฟฟ้ากระแสสลับหรือ เอ ซี ที่เขาเชื่อมั่นมาก ๆ เลย ว่ากันว่าเขาคิดไอเดียนี้ออกตอนเดินเล่นในสวนสาธารณะกับเพื่อนเลยนะ แบบปิ๊งขึ้นมาเลย
ไอ้เจ้ามอเตอร์เหนี่ยวนำนี่มันต่างจากมอเตอร์ทั่วไปยังไงนะครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
เอาแบบง่ายๆนะคะ คือมอเตอร์ทั่วไปสมัยนั้นที่เป็น ดี ซี เนี่ย มันต้องมีแปรงถ่านไปแตะๆกับส่วนที่หมุนเพื่อส่งไฟเข้าไปใช่ไหมคะ
ครับครับ เคยเห็นอยู่
แต่มอเตอร์เหนี่ยวนำของเทสลาเนี่ย มันไม่ต้องมีส่วนสัมผัสตรงนั้นเลยค่ะ มันใช้สนามแม่เหล็กที่หมุนอยู่รอบๆเนี่ย ไปเหนี่ยวนำให้แกนข้างในมันหมุนตาม เหมือนมีพลังลึกลับไปสั่งงานมัน
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วครับ ไม่ต้องมีแปรงถ่านก็เลยทนกว่า ดูแลง่ายกว่า
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพสูงกว่ามอเตอร์ ดี ซี ยุคนั้นด้วย นี่แหละค่ะที่เทสลาเชื่อว่ามันคืออนาคต
แล้วเขาก็เอาไอเดียนี้ไปปารีสทำงานกับเอดิสัน
ไปปารีสก่อนค่ะ ทำงานให้บริษัท Continental Edison คือเป็นสาขาของ Edison นั่นแหละ แต่ตอนนั้นก็ยังพัฒนาไอเดีย เอ ซี ของตัวเองเงียบ ๆ นะคะ
ครับ
จนกระทั่งตอนที่เขาถูกส่งไปแก้ปัญหาโรงไฟฟ้าที่สตราสบูร์ก ตอนนั้นล่ะค่ะที่เขาสร้างต้นแบบมอเตอร์ เอ ซี เครื่องแรกได้สำเร็จจริง ๆ แต่ก็ยังไม่มีใครสนใจเท่าไหร่
เพราะโลกยังใช้ ดี ซี กันอยู่
ใช่ค่ะ โลกยังหมุนด้วย ดี ซี ของเอดิสันอยู่ จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือตอนที่เขาตัดสินใจไปอเมริกา ปี หนึ่งแปดแปดสี่ มีจดหมายแนะนำตัวไปด้วยนะ ถึงเอดิสันเลย
จดหมายที่เขียนว่าข้ารู้จักคนเก่งอยู่สองคน
คนหนึ่งคือท่าน อีกคนคือชายหนุ่มผู้นี้ ใช่เลยค่ะ จดหมายฉบับนั้นแหละ
เอดิสันก็เลยจ้าง
จ้างค่ะ แต่ให้ไปช่วยพัฒนาระบบ ดี ซี ของเอดิสันเองนะ ซึ่งเทสลาก็ทำได้ดีมาก เก่งมาก แต่ในใจลึกๆ เขาก็ยังแบบ เฮ้ย เอ ซี มันดีกว่าเห็นเห็น
ดีกว่าตรงที่ส่งไฟได้ไกลกว่า ไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเยอะ
อันนั้นคือข้อได้เปรียบหลักเลย ระบบ ดี ซี ของเอดิสันเนี่ยต้องมีสถานีทุกๆ สองถึงสาม กิโลเมตรเลยนะคะ มันเปลืองมาก เทสลาเห็นว่า เอ ซี นี่แหละตอบโจทย์กว่าเยอะ
ความเห็นไม่ตรงกัน สุดท้ายก็เลยแยกทาง
แยกทางกันค่ะ เขาก็เลยออกมาพยายามตั้งบริษัทของตัวเองครั้งแรกปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ชื่อ Tesla Electric Light Company
แล้วเป็นไงบ้างครับสำเร็จไหม
ล้มเหลวค่ะ อันนี้สะท้อนปัญหาเดิมๆของเขาเลย คือมีไอเดียดี แต่บริหารไม่เก่ง ขอเงินทุนเยอะไปหน่อย นักลงทุนไม่ไว้ใจ สุดท้ายโดนบีบออกจากบริษัทตัวเองเลยค่ะ
โห ถึงกับต้องไปทำงานใช้แรงงานขดดิน
ใช่ค่ะ ไปขุดคูได้ค่าแรงวันละ สอง ดอลลาร์อยู่พักหนึ่งเลย เป็นช่วงที่ตกต่ำอีกครั้ง
แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้จริง ๆ นะครับ
ไม่ยอมค่ะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ก็มีนักลงทุนกลุ่มใหม่เข้ามาช่วย ตั้งบริษัท Tesla Electric Company ขึ้นมาอีกรอบ คราวนี้แหละค่ะ ที่เขาทำสำเร็จ สร้างมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบหลายเฟส Polyphase ที่ใช้งานได้จริงออกมาได้ในปี หนึ่งพันแแปดร้อยแปดสิบแปด
และนี่คือจุดที่จอร์จ เวสติงเฮาส์เข้ามาพอดี
เป๊ะเลยค่ะ Westinghouse ซึ่งก็เป็นนักประดิษฐ์และนักธุรกิจใหญ่อยู่แล้ว เขามองขาดเลยว่า เอ ซี เนี่ยแหละคืออนาคต เขาเลยซื้อสิทธิบัตร เอ ซี ของ Tesla ไป สี่สิบ ฉบับรวดเลย แล้วก็จ้าง Tesla เป็นที่ปรึกษาด้วย
การจับมือกันครั้งนี้เองที่นำไปสู่สงครามกระแสไฟฟ้า
ใช่ค่ะ War of the Currents เป็นสงครามธุรกิจเต็มรูปแบบเลยค่ะ ระหว่าง Westinghouse กับ Tesla ทีม เอ ซี กับ Edison ทีม ดี ซี
เอดิสันนี่สู้ยิบตรายใช่ไหมครับ เห็นว่ามีการโฆษณาโจมตีว่า เอ ซี อันตรายด้วย
หนักเลยค่ะ เอดิสันพยายาม discredit เอ ซี ทุกทาง บอกว่ามันอันตรายถึงชีวิต ถึงขั้นเอาสัตว์ต่างๆ ทั้งหมา แม้กระทั่งช้างมาทดลองช็อตด้วยไฟฟ้า เอ ซี ให้สาธารณชนดูเลยนะ เพื่อสร้างความกลัว
โห ทำขนาดนั้นเลย แต่สุดท้าย เอ ซี ก็ชนะอยู่ดี
ชนะค่ะ เพราะในทางเทคนิคแล้วมันมีประสิทธิภาพมากกว่าจริง ๆ ส่งไฟได้ไกลกว่า ต้นทุนระยะยาวถูกกว่า
มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องเทคนิค
มันมีอนาคตกว่า เขาก็เลยหันมาสนับสนุนฝั่ง เอ ซี แทน แล้วก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการรวมบริษัทของเอดิสันกับบริษัทอื่น ๆ ที่เน้น เอ ซี กลายเป็นบริษัท General Electric หรือ จี อี ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ แล้ว จี อี ก็หันมาใช้ เอ ซี เต็มตัว
อ้าว กลายเป็นว่ามอร์แกนกับ จี อี เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปเต็ม ๆ เลยสิครับเนี่ย
ก็ในทางธุรกิจก็เป็นแบบนั้นละค่ะ มันก็เป็นบทเรียนหนึ่งเลยนะ เรื่องนวัตกรรมกับโลกธุรกิจ
หลังจากสงครามจบ เทสลาก็กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ดังมากเป็นที่รู้จักไปทั่ว เขาก็หันไปสนใจการทดลองกับไฟฟ้าความถี่สูง ประดิษฐ์หลอดไฟที่ใช้สายไฟเส้นเดียวได้ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือ Tesla Coil
Tesla Coil อันนี้คือ iconic ของเขาเลยที่เห็นในหนังในเกมสร้างฟ้าผ่าจำลองได้
ใช่เลยค่ะ ตัวนั้นแหละ มันคือหม้อแปลงไฟฟ้าที่สร้างไฟฟ้าแรงดันสูงมากๆมากๆ แล้วก็ความถี่สูงมากๆได้ค่ะทำให้เกิดปรากฏการณ์แปลกๆ น่าตื่นตาใจ เขาเอาไปใช้สาธิตตามงานบรรยายต่างๆ โชว์จุดหลอดไฟในมือแบบไร้สาย หรือสร้างสายฟ้าจำลอง คนดูฮือฮาสุด
ครับครับทำให้เขามีชื่อเสียงในฐานะ นักทดลองชั้นแนวหน้าไปเลย
ๆ ค่ะ แล้วในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย เขาก็ได้บรรยายถึงหลักการพื้นฐานของวิทยุแล้วนะ หรือที่เขาเรียกว่าโทรเลขไร้สายนะคะ เน้นเรื่องการต่อสายดินด้วย ซึ่งสำคัญมาก
ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นี่เป็นปีทองของเขาเลยนะครับ ได้โชว์พลังของ เอ ซี ในงาน World's Fair ที่ชิคาโกด้วย
ใช่ค่ะ งานนั้นคือการประกาศชัยชนะของ เอ ซี อย่างเป็นทางการเลย แข่งกับ ดี ซี ของเอดิสันเรื่องระบบแสงสว่างในงาน แล้ว เอ ซี ของ Tesla ชนะขาด ทำให้คนทั่วไปเห็นเลยว่า ระบบเนี้ยมันใช้ได้จริง สวยงาม แล้วก็มีประสิทธิภาพ
หลังจากนั้นไม่นานก็ได้สร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ไนอาการาอีก ความฝันเป็นจริงเลย
ใช่ค่ะ โรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งแรกของโลกที่ใช้ระบบ เอ ซี สร้างเสร็จปี หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบห้า ตอกย้ำความสำเร็จของ เอ ซี อย่างสมบูรณ์แบบ
ดูเหมือนจะรุ่งโรจน์สุดๆแล้วนะครับ แต่ก็ดันมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นอีก
โชคร้ายค่ะ ปี หนึ่งแปดเก้าห้า เหมือนกัน ไฟไหม้ห้องแลบของเขาที่นิวยอร์ก วอดวายหมดเลย ทั้งอุปกรณ์บันทึกงานวิจัยคือเสียหายหนักมากจริง
โหเสียดายแทนเลยนะครับ แต่เขาก็ยังไม่หยุดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
ๆ ไม่หยุดค่ะ เขาก็ยังเดินหน้าต่อ หันไปสนใจเรื่องรังสี X เป็นคนแรก ๆ เลยนะ ที่สาธิตการถ่ายภาพด้วยรังสี X ในปี หนึ่งแปดเก้าหก แล้วก็สร้างเครื่องส่งวิทยุพื้นฐานได้สำเร็จ แล้วก็มีเรือบังคับวิทยุ Teleautomaton ที่เอาไปโชว์ในปี หนึ่งแปดเก้าแปด อันนี้คือล้ำยุคมากๆ มาก ๆ ในสมัยนั้น
แล้วเขาก็ย้ายไปโคโลราโดสปริงส์ทำการทดลองครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ ช่วงปี หนึ่งแปดเก้าเก้าถึงหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ที่นั่นเขาไปสร้างห้องทดลองใหญ่เลย เพื่อทดลองเรื่องการส่งพลังงานไร้สายในสเกลที่ใหญ่ขึ้น เขาค้นพบสิ่งที่เขาเชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือคลื่นนิ่งของโลก
คลื่นนิ่งของโลกมันคืออะไรครับ
คือแนวคิดของเขาคือ โลกเราเนี่ยมันทำตัวเป็นตัวนำไฟฟ้าขนาดยักษ์ได้ แล้วมันก็มีความถี่ธรรมชาติในการสั่นอยู่ ถ้าเราสามารถสร้างคลื่นไฟฟ้าที่ความถี่ตรงกันเป๊ะๆส่งลงไปในโลก มันก็จะเกิดการสั่นพ้อง resonance ทำให้เราสามารถดึงพลังงานไฟฟ้าออกมาใช้ที่ไหนก็ได้ในโลก หรือส่งพลังงานจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้แบบไร้สายเลย
โอ้โหฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะครับ แล้วเขาทำได้จริงเหรอ
เขาอ้างว่าทำได้ค่ะ เขาทดลองจุดหลอดไฟ สองร้อย ดวงที่อยู่ห่างออกไป ยี่สิบหก ไมล์ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลเมตรได้สำเร็จ โดยใช้พลังงานที่ส่งผ่านพื้นดินนี่แหละค่ะ
สุดยอด แล้วช่วงนั้นเขายังอ้างว่าได้รับสัญญาณจากนอกโลกด้วยนี่ครับ
มีค่ะ เขาอ้างว่าตรวจจับสัญญาณวิทยุที่เป็นจังหวะจังหวะได้ ซึ่งเขาตีความว่ามันต้องมาจากสิ่งมีปัญญา อาจจะจากดาวอังคารหรือดาวศุกร์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากค่ะ
พอกลับมาจากโคโลราโดพร้อมกับการค้นพบที่ยิ่งใหญ่นี้ เขาก็พร้อมสำหรับโปรเจกต์ในฝันแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ กลับมานิวยอร์กด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ตั้งเป้าจะสร้าง World Telegraphy System เพื่อส่งสัญญาณและอาจจะพลังงานไปทั่วโลก แข่งกับคู่แข่งคนสำคัญอย่างกูลิเอโม มาโคนีที่กำลังมาแรงมาก
แล้วก็ได้ เจ พี Morgan มาเป็นนายทุนอีกครั้งสำหรับโครงการ Wardenclyffe
ใช่ค่ะ ได้เงินทุนก้อนใหญ่จากมอร์แกน เริ่มสร้างหอคอยส่งสัญญาณขนาดยักษ์ ชื่อ Wardenclyffe Tower ที่ลองไอซ์แลนด์ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง
วิสัยทัศน์ของระบบโลกที่ว่านี่มันเป็นยังไงนะครับ คล้ายๆอินเทอร์เน็ตไหม
คล้ายมากค่ะ แต่ทะเยอทะยานกว่านั้นอีก คือเขาไม่ได้มองแค่การส่งข้อความโทรเลขนะ เขาฝันไปถึงการส่งข่าวสาร รายงานตลาดหุ้น รูปภาพเสียงเพลง ไปยังอุปกรณ์รับสัญญาณส่วนตัวขนาดเล็ก ที่ใครๆก็พกพาได้ทั่วโลก
เหมือนมือถือเหมือนแฟกซ์เลย
ใช่เลยค่ะ คือวิสัยทัศน์เรื่องการสื่อสารไร้สายครบวงจรเลย แล้วอาจจะรวมถึงการส่งพลังงานไร้สายฟรีให้ทุกคนด้วย
โห ถ้าทำสำเร็จนี่คือเปลี่ยนโลกของจริงเลยนะครับ แล้วทำไมทำไมมันถึงไม่สำเร็จ
ปัจจัยมันเยอะมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ ปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นั่นแหละ มาโคนีดันส่งสัญญาณวิทยุข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกสำเร็จก่อน ชิงตัดหน้าไปเลย ทำให้ชื่อเสียงมาโคนีดังระเบิด เทสลาก็ไม่พอใจมาก กล่าวหาว่ามาโคนีขโมยไอเดียเขาไป สิบเจ็ด สิทธิบัตร
อ้าว โดนตัดหน้าซะงั้น แล้วเรื่องเงินทุนล่ะครับ
อันนี้ปัญหาใหญ่เลยค่ะ คือโครงการมันใหญ่มาก ใช้เงินเยอะกว่าที่ขอไปตอนแรก เทสลาก็พยายามขอเพิ่ม แต่มอร์แกนเริ่มลังเลแล้ว
ลังเลเพราะอะไรครับ เพราะมาโคนีสำเร็จก่อน หรือเพราะเป้าหมายของเทสลาที่อาจจะรวมเรื่องพลังงานฟรีเข้ามาด้วย
น่าจะทั้งสองอย่างประกอบกันค่ะ มีการคาดเดากันว่ามอร์แกนอาจจะกังวลว่า ถ้าเทสลาทำเรื่องพลังงานฟรีสำเร็จจริง ๆ มันจะกระทบธุรกิจพลังงานเดิมๆของเขา หรืออาจจะแค่หมดความอดทน เพราะโครงการมันดูใหญ่เกินตัว ไม่คืบหน้าเท่าที่ควร ดูมีความเสี่ยงสูง
ครับ
สุดท้ายปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม มอร์แกนก็ตัดสินใจถอนการสนับสนุนทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ให้เงินเพิ่มอีกแล้ว
จบเลยสิครับทีนี้
จบเลยค่ะ หอคอยสร้างไปได้แค่โครงยังไม่เสร็จสมบูรณ์ด้วยซ้ำ เทสลาพยายามหาแหล่งทุนอื่นแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าลงทุนต่อ เพราะเสียความน่าเชื่อถือไปเยอะแล้ว โครงการ Wardenclyffe ก็เลยกลายเป็นอนุสาวรีย์แห่งความฝันที่ไม่เป็นจริงไป
การล่มสลายของ Wardenclyffe นี่ส่งผลกระทบกับเทสลาหนักเลยสิครับ
หนักมากค่ะ ชื่อเสียงพังเลย ถูกมองว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เพ้อฝันทำอะไรไม่สำเร็จตามที่พูดทำให้หลังจากนั้นการหาเงินทุนมาทำโครงการอะไรใหม่ๆ เป็นเรื่องยากมากๆเลยค่ะ เขาก็พยายามหันไปพัฒนาอย่างอื่นนะ เช่น กังหันไร้ใบพัด เพื่อหวังจะหาเงินมาสานฝันเดิมต่อ
กังหันไร้ใบพัด น่าสนใจนะครับ มันทำงานยังไง
มันใช้หลักการของแรงเสียดทานของของไหล กับผิวแผ่นดิสก์เรียบๆที่ซ้อนกันเยอะๆนะคะให้มันหมุน พอหมุนแล้วก็ไปปั่นไฟได้ ข้อดีคือมันเรียบง่ายทนทาน แต่ก็มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพกับวัสดุในยุคนั้น สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จเชิงพาณิชย์เท่าที่ควร
ชีวิตช่วงหลังของเขาก็เลยดูจะเงียบๆลงไปเยอะเลยนะครับ
ค่อนข้างลำบากเลยค่ะ ปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ต้องยื่นขอล้มละลาย สิทธิบัตรสำคัญสำคัญก็เริ่มหมดอายุ ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการประดิษฐ์เล็กๆ น้อยๆ อย่างมาตรวัดความเร็วรถยนต์อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเรื่องคดีความกับมาโคนีล่ะครับ
เขาฟ้องมาโคนีเรื่องสิทธิบัตรวิทยุปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ค่ะ แต่ตอนนั้นศาลยังไม่ตัดสินให้เขาชนะนะคะ ต้องรอจนหลังเขาเสียชีวิตไปแล้วในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ศาลสูงสุดสหรัฐถึงกลับคำตัดสินให้เทสลาเป็นผู้คิดค้นวิทยุตัวจริง
อ้าว ได้รับความเป็นธรรมตอนเสียไปแล้ว แล้วก็มีเรื่องปฏิเสธรางวัลโนเบลด้วยใช่ไหมครับ
มีข่าวลือค่ะว่าปี หนึ่งเเก้าหนึ่งห้า เขาถูกเสนอชื่อรับโนเบล ร่วมกับเอดิสัน แต่เขาปฏิเสธเพราะไม่อยากรับร่วมกัน อันนี้ไม่ยืนยันนะคะ แต่ที่แน่ ๆ คือปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เขาได้รับเหรียญเอดิสัน ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดของวิศวกรไฟฟ้าอเมริกัน แต่ก็เขาก็แสดงท่าทีแบบไม่ค่อยแยแสเท่าไหร่ วันรับรางวัลก็หนีออกไปให้อาหารนกพิราบแทน
พูดถึงนกพิราบ นี่เป็นอีกเรื่องที่คนพูดถึงเยอะในช่วงท้ายของชีวิตเขา
ใช่ค่ะ ช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ เป็นต้นมา เขาเริ่มใช้ชีวิตสันโดษมากขึ้น ย้ายไปอยู่ตามโรงแรมต่างๆ แล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการไปเดินเล่น ให้อาหารนกพิราบในสวนสาธารณะไบรอันพาร์คทุกวัน เขาผูกพันกับนกพิราบมาก โดยเฉพาะนกพิราบสีขาวตัวเมียตัวหนึ่งที่เขาเชื่อว่ามันพิเศษ
แต่เขาก็ยังไม่หายไปจากหน้าข่าวซะทีเดียว
ไม่หายค่ะ ทุกๆ ปีในวันเกิดของเขา โดยเฉพาะหลังอายุ เจ็ดสิบห้า ปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง เขาจะจัดงานแถลงข่าวใหญ่โต เชิญนักข่าวมา แล้วก็ประกาศแผนการหรือทฤษฎีใหม่ๆ ที่ฮือฮา เช่น บอกว่าจะหักล้างทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ หรือจะสร้างมอเตอร์ที่ใช้พลังงานจากรังสีคอสมิก
เป็นการเรียกความสนใจกลับมาสินะครับ แล้วก็มีเรื่องลำแสงมรณะ หรือ Death Beam
อันนี้ดังสุดเลยค่ะ ปี หนึ่งเก้าสามสี่ เขาประกาศแนวคิดเรื่องอาวุธลำแสงอนุภาคพลังทำลายล้างสูง เขาเรียกมันว่าเทเลฟอร์ส อ้างว่ามันยิงเครื่องบินตกได้เป็นหมื่นลำในพริบตา หรือทำลายกองทัพราบเป็นหน้ากลองได้เลย เขาเชื่อว่าอาวุธนี้แหละจะทำให้สงครามหมดไป เพราะไม่มีใครกล้ารบกัน
ฟังดูเหมือนอาวุธในหนังไซไฟเลยนะครับ มันมีจริงแค่ไหนครับเนี่ย
จากหลักฐานที่มีนะคะคือเขามีแนวคิดมีการออกแบบเบื้องต้นจริงค่ะ ไม่ใช่แค่พูดลอยๆ เขาพยายามจะขายไอเดียนี้ให้หลายประเทศเลยนะ ทั้งสหรัฐ อังกฤษ ยูโกสลาเวีย สหภาพโซเวียต แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครซื้อ อาจจะเพราะมันฟังดูเหลือเชื่อเกินไป หรือเทสลาไม่มีต้นแบบที่พิสูจน์ได้จริง
ครับ แล้วก็มีเรื่องที่ว่าเขาเอาแบบจำลองไปค้ำประกันค่าโรงแรมด้วย
ๆ หัวเราะเบาๆ มีเรื่องเล่าแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ว่าเขาติดค่าโรงแรมเยอะมาก จนต้องเอาเอกสารเกี่ยวกับ Death Beam นี่แหละไปเป็นหลักประกัน ชีวิตบั้นปลายเขานี่ก็มีสีสันจริง ๆ นะคะ
สุดท้ายสุขภาพเขาก็เริ่มแย่ลง
ค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เขาโดนแท็กซี่ชน กระดูกซี่โครงหักหลายซี่ แต่เขาปฏิเสธการรักษาแบบจริงจัง หลังจากนั้นสุขภาพก็ทรุดลงเรื่อย
แล้วก็เสียชีวิตอย่างสงบในโรงแรม
ๆ ใช่ค่ะ ที่โรงแรมโฮเทลนิวยอร์เกอร์วันที่ เจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อายุได้ แปดสิบหก ปี สาเหตุการเสียชีวิตคือภาวะหัวใจล้มเหลว หรือหลอดเลือดหัวใจอุดตันค่ะ เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในห้องพัก
หลังเสียชีวิตรัฐบาลเข้ามาตรวจสอบเอกสารเขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอฟ บี ไอ เข้ามายึดเอกสารไปตรวจสอบ เพราะตอนนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดี เขาก็กลัวว่าจะมีข้อมูลสำคัญอะไรเกี่ยวกับอาวุธลับ หรือ Death Beam นั่นแหละค่ะ แต่สุดท้ายก็สรุปว่าไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อการทหาร หรือเป็นภัยคุกคาม เอกสารส่วนใหญ่กับอัฐิของเขาก็เลยถูกส่งต่อไปให้หลานชาย แล้วก็ถูกนำไปเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์ Nikola Tesla ในกรุงเบลเกรด ประเทศเซอร์เบียจนถึงปัจจุบันค่ะ
เมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมดชีวิตของเทสลานี่มันเอ่อซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ มีทั้งจุดสูงสุดแล้วก็จุดที่ตกต่ำมาก
ชัดเจนเลยค่ะว่าเขาคืออัจฉริยะที่มาก่อนกาลจริง ๆ นะคะ ระบบไฟฟ้า เอ ซี ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือสิ่งที่เขาต่อสู้มา แล้วก็เทคโนโลยีไร้สายต่างๆ วิทยุรีโมทคอนโทรลมันก็มีรากฐานมาจากงานของเขาทั้งนั้นเลย
ๆ ถ้าเทียบกับเอดิสันนี่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ
ต่างกันมากค่ะ เอดิสันอาจจะเก่งในเชิงปฏิบัติการตลาด การทำธุรกิจทำให้เขาประสบความสำเร็จมาก ๆ ในยุคสมัยของเขา แต่เทสลานี่คือมีวิสัยทัศน์ที่ไกลกว่ากว้างกว่า แล้วผลงานของเขากลับกลายเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ในระยะยาวต่อมา แม้แต่เอดิสันเองช่วงหลัง ๆ ก็ยอมรับในความสามารถของเทสลานะคะ
แต่ก็นั่นแหละครับ ความเป็นอัจฉริยะที่อาจจะมีความแปลกแยก ไม่เก่งเรื่องการจัดการการเงิน การรักษาคำพูดกับนายทุน มันก็เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้เขาไปไม่ถึงฝันในหลาย ๆ เรื่องโดยเฉพาะ Wardenclyffe
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ เป็นจุดอ่อนสำคัญของเขาจริง ๆ ซึ่งมันน่าเสียดายมาก ๆ แต่ถึงอย่างนั้น มรดกทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เขาทิ้งไว้นี่คือยิ่งใหญ่มาก ๆ ค่ะ การที่บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของโลกเลือกใช้ชื่อเทสลาเป็นชื่อบริษัทก็ถือเป็นการให้เกียรติสูงสุดแล้ว
เรื่องราวของเขาเลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอัจฉริยะผู้โดดเดี่ยว ผู้มาก่อนการ ที่ต่อสู้เพื่อวิสัยทัศน์ของตัวเองแม้ต้องต้องล้มลุกคลุกคลานก็ตามนะครับ
ใช่ค่ะ โดยสรุปแล้ว Nikola Tesla ก็เป็นบุคคลที่ซับซ้อนมากๆมากๆค่ะ คือเป็นทั้งนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ มีวิสัยทัศน์ล้ำยุคสุดๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบุคลิกเฉพาะตัว มีข้อบกพร่องเรื่องการจัดการที่ทำให้ชีวิตเขาต้องเจอความผิดหวังเยอะมาก แต่ว่าผลงานสำคัญที่สุดของเขาโดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยได้เปลี่ยนโลกที่เราอยู่ไปตลอดกาลจริง ๆ ค่ะ
ครับ ถึงแม้จะมีด้านที่ล้มเหลว แต่มองในภาพรวมแล้ว ความเป็นอัจฉริยะ และคุณูปการที่เขามีต่อโลกสมัยใหม่นี่ คือสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยจริง
ทีนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะ ลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดวิสัยทัศน์ของเทสลาเรื่องพลังงานไร้สาย หรืออาจจะไปถึงขั้นพลังงานฟรีสำหรับทุกคน ผ่านโครงการอย่าง Wardenclyffe เนี่ย มันเกิดสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ โลกทุกวันนี้ของเราหน้าตาจะเป็นยังไง จะต่างจากตอนนี้ขนาดไหนคะ
โหน่าคิดมากเลยครับ หรืออีกมุมหนึ่ง เรื่องราวของเทสลาเองที่เป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งมากๆ แต่กลับไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์เท่าที่ควรเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนมากๆ ระหว่างนวัตกรรมล้ำยุค เงินทุนสนับสนุนจากนายทุน แล้วก็การที่สังคมจะยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้บ้างไหมครับ
ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ หวังว่าการเจาะลึกเรื่องราวของ Nikola Tesla ในวันนี้ จะให้ทั้งความรู้แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจกลับไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยุคนี้นะคะก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เตก็มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์ส เอ ไอ นะคะ ที่นำ เอ ไอ มาใช้กับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ low tech เริ่มต้นจากศูนย์เลย คอร์ส Smart Living with เอ ไอ พลิกชีวิตจับเงินง่ายได้ทุกที่นะคะ สอนทั้งหมดมากกว่า สามสิบห้า บทเรียน มี สี่ กลุ่มใหญ่ๆ ในการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เรื่องการแก้ปัญหา การพัฒนาตัวเอง เรื่องการนำมาใช้ความรู้การเงินการลงทุน การวางแผนการเงิน การวางแผนเกษียณ รวมถึงการสร้างรายได้ด้วยนะคะนำ เอ ไอ มาใช้สร้างรายได้ ทำออนไลน์ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นที่ได้ราคานี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็เต็มแล้วก็จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ จนถึง หกพันห้าร้อย นะคะ ถ้าใครสนใจก็สมัครได้เลย ติดต่อ ไลน์แอดได้เลยค่ะ